น้ำซุปก๋วยจั๊บ ซุปกระดูกหมูนะครับ กระดูกเล้ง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  กับตุ๋นน้ำซุปครับ ก๋วยจั๊บญวนก๋วยจั๊บญวนสดร้อนๆตอนเช้านะครับ อยู่ดีมีแหงเด้อพี่น้องเด้อสดฮ้อนๆครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับ เมนูสุดขีด เมนูยอดฮิตครับ ข้าวต้มญวนก๋วยจั๊บญวนนะครับ เส้นครับเส้น ต้นหอมผักชีพร้อม ตุ๋นไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเส้นครับ สูตรนครพนมนะครับ ตาลงไปครับ เส้นเหนียวนุ่มนะครับ เส้นข้าวเหนียวนะครับทำจากข้าวเหนียวนะครับ ประมาณหม้อนี้ประมาณสองห่อพอแล้วนะครับ เหนียวนุ่มน้ำใสนะครับเนี่ย สองห่อครับ ตกห่อละประมาณเจ็ดบาทนะครับ เป็นเมนูติดครัวเลยครับเนี่ยไม่สบายร่างกายไม่ค่อยดีครับสดร้อนๆครับ เป็นไข้เป็นหวัดนะครับ ช่วงนี้โควิดครับ ต้มข้าวต้มสดร้อนๆ ตุ๋นน้ำซุปก่อนครับ มี ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลปิ๊บเกลือนะครับพริกไทย ก็รากผักชีครับ ตุ๋นน้ำซุปครับ ตาลปี๊บครับหนึ่งช้อน
Okay.
แกงครับหนึ่งช้อนแกงเพิ่มความหวานนะครับ ของน้ำซุปกับ รากผักชีนะครับ ซอสฝาเขียว ใส่ประมาณสองหรือสามช้อนนะครับ เพิ่มความหอมของน้ำซุป ซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์ ตุ๋นไปเรื่อยๆครับ หอมลงไปครับบางคนก็ใส่หอมใหญ่นะครับหอมหัวใหญ่นี่ใส่หอมนี่ครับ หอมกว่านะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆครับ เดือดแล้วก็ตักฟองออกนะครับ ตุ๋นน้ำซุปกันครับน้ำซุปก๋วยจั้บญวณนะครับมีติดบ้านติดเรือนนะครับ ไว้ต้มให้ลูกให้หลานกินนะครับโอ้โหรับรองครับหมดหม้อครับหมดหม้อ ลูกหลานนี่ชอบชอบครับคนเฒ่าคนแก่นะครับ เขาเรียกว่ามันนุ่มฟันนะครับนุ่มฟัน สดร้อนๆคนเฒ่าคนแก่ก็ชอบครับ ทำให้ลูกให้หลานกินนะครับ Wow.